ค่ะ นี้ที่เราเห็นนี่ก็คือซุ้มประตูและกำแพงแก้วนะคะ ซุ้มประตูหรือว่าโคปุระมีลักษณะเป็นรูปกากบาท ตั้งอยู่กึ่งกลางของแนวกำแพงแก้วทั้งสี่ด้านนะคะกำแพงแก้วก่อด้วยหินทรายสูงประมาณ 8 เมตร มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้างประมาณ 220 เมตร ยาว 274.5 เมตร ถัดกำแพงแก้วไปก็จะเห็นประตูเข้านะคะ จะเห็นประตูเข้าแล้วก็จะมี เขาเรียกว่า ทางเดินเข้าสู่ดินแดนสวรรค์ ซึ่งมีเทพเจ้าอยู่ตรงกำแพง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เชิญค่ะ เอาละค่ะ แอดพาเดินเข้ามา ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ซุ้มประตูกำแพงแก้วแล้วนะคะ จะมีเห็นรูปเทพเจ้าทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 พระองค์ ท่าน ประทับอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราพ้นจากกำแพงแก้วไปแล้ว แอดมินก็ จะพาไปชมจุดอื่นอีกค่ะ เชิญค่ะ เอาละค่ะ เราเข้ากำแพงแก้วมาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปชมจุดอื่นค่ะ